เรียบร้อย ลาก่อน มาแล้ว โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับกับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Bright นะครับโทชิโร่นะครับมาในจากเรื่อง Anime Bleach นะก็มาดูก่อนว่า skin นี้จะเสียกี่คูปองนะฮะซึ่งในการสุ่มตัวของโทชิโร่ในรอบนี้เนี่ยเราต้องสะสมตาหน่วยพิทักษ์นะครับเพื่อมาลุ้นรางวัลนะครับก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดวงซวยจริงๆก็คือต้องเปิดครบ5แผ่นป้ายนะถ้าใครดวงดีหน่อยก็4แผ่นป้าย3แผ่นป้ายอะไรอย่างงี้นะครับว่าไปโอเคมาดูดีกว่าว่าเราจะใช้กันกี่คูปองนะครับในวันนี้ดอยเตรียมมาประมาณ 4,700 นะครับมาลุยสามารถใช้3รางวัลเพื่อแลกได้เหมือนเดิมเนาะใช้ดอกไม้น้ำแข็งเพื่อเล่น1ครั้งได้อะฮะ จริงกิจกรรมพวกนี้นี่ถ้าเราแบบไม่ค่อยมีตัวอะไรมันคุ้มนะมันคุ้มแต่ถ้าเราแบบมีเยอะแล้วอะไรจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไป10ครั้งแรกลุยมาแล้ววะ ได้มาอันนึงนะฮะไปต่อฮะ รูปโปรไฟล์โหหลอกให้ตกใจ เฮ้ยได้นี่ได้ชุบมาแล้วหนึ่ง ลุ้นรางวัลไป พระเจ้าโทชิโร่คุง อย่างไงเสื้อสีเหมาหายไปประมาณ 1,700 แล้วนะยังคงได้แค่3แผ่นป้ายนะฮะ เฮ้ยมาแล้วที่4มาแล้ว เชื่อดิ กดตุ่มนี้ไปแม่งต้องให้กูนี่แน่เลยมันต้องให้กวนสุดท้ายแน่ๆเลยขออันนี้แหละ จุด การเชิญฮีโร่ชั้นยอด มีฮีโร่ครบแล้วเพื่อน พอเติม เข้าไปอีก 4,500 เราหายไปแล้วนะครับเรียบร้อย มาฮะเติมมาอีกครับก็ไปต่อนะฮะ ไม่พอแล้วนะครับไปเติมต่อนะฮะ 4,700 1,700 นะครับแล้วก็ตอนนี้มี 3,900 นะฮะลุยรอบนี้มันต้องมาแหละไม่มาเพียงแล้วแหละ โอ้โห โอเคเลยนะฮะสักทีนะครับเย่ยินดีด้วยคุณได้รับโทชิโร่ นี่มันบังไคเกลือนะครับก็สำหรับ skin นี้เนี่ยดอยโดนไปประมาณ 8,000 คูปองนะครับ 8,000 คูปองนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยดอยจะคิดเลขไม่ตรงมากแต่ว่าประมาณ 8,000 นะที่ดอยโดนไปนะก็ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างแพงมากนะก็ถ้าใครจะตัดสินใจซื้อก็ต้องเตรียมงบมาดีๆนิดนึงนะครับประมาณนี้นะสำหรับ skin นี้ สุดยอดเลยตัวนี้มันแสบนะครับ ไปครับไปอย่าไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับ skin นี้ของไบรท์นะครับโทชิโร่นะฮะมาฮะมาสู่การรีวิวโทชิโร่กันต่อนะฮะ เดินลากดาบกันมาเลยนะ FC ใครเนี่ย แล้วต่อไปเดี๋ยวเขาบอก FC คนอื่นนี่หน้าแตกนะครับ
しょうがねえな、下がってろ。
รอชมว่ะ ถ้าปั๊มก่อนโอ้โห
いい度胸だな。
ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็น เดี๋ยวมีโปร
しょうがねえな、下がってろ。
โอ้ ลิโป้โลมมิ่ง ยืนพิมพ์ด้วยเหรอเดี๋ยวหลุดวะนะก็จะหลุด
An enemy has been defeated.
อะไรคือการที่โดนลิโป้โลมมิ่งวะน่ะแล้วเพื่อนไม่มาด้วยนะ เหงาจัด
氷結して全ての機能を停止させる。
แต่เมื่อกี้ได้บัฟก่อนแล้วน่าจะได้เปรียบนะจริงๆนันเสียเปรียบทั้งนั้น
よし、いいぞ。容赦はしねえぞ。
ซ่อมเลย ยาวๆ Doyser สภาพนี้นี่ มานาไม่มีว่ะ
守らなければならないものがある。行くぞ。
An ally has been defeated.
しょうがねえな、
พอเล็งเข้าหลังโดนนะ
下がってろ。俺のすべきことは肉親で刀を振ることじゃねえ。よし、いいぞ。
Double kill. Shut down.
มูหลาดยังไม่ฟ้าไม่ออกมาเลยโดนอะไรวะเนี่ย หลาดเพิ่ง900
行くぞ。
You have defeated an enemy.
しょうがねえな、下がってろ。しょうがねえな、下がってろ。
You have defeated an enemy.
お前 の負けだ、黒崎一護。
ขอแก้แค้นไงเฮ้ยมันมีพูดถึงคุโรสกิจิโกะเดี๋ยวฟังไม่ทันไหม
行くぞ。氷結して全ての機能を停止させる。よし、いいぞ。
อ่ะแกงกันเนี่ย น่าจะเริ่มฟื้นละ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มี
An ally has been defeated.
โอ้ จะตาย
誰よりも先に俺がこの手で倒す。
An ally has been defeated.
ก็เรนจะมาอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว มีเสียงไง
容赦はしねえぞ。こうなることは分かってたはずだろ。憎しみで刀を振ることじゃねえ。
เดี๋ยว
よし、いいぞ。
โอ้ โอ้
容赦蒼天に立て、氷輪丸。
อย่างน้อยแข่งก็มาใช้เพื่อการนี้นะ เฮ้ยโห
You have been defeated.
ชุดใหญ่เลยมันร
An enemy has been defeated.
อสปินวิ่งมาใส่เราเลยเมื่อกี้แตกเลยไม่น่าหิวชี้ตรงกลางเลย
しょうがねえな。一旦戻るぞ。
ไปฟาร์มต่อ
よし、いいぞ。
An ally has been defeated.
雲海大グレン氷輪丸。
An enemy has been defeated.
よし、いいぞ。行くぞ。
มีคนมารอไล่ฆ่าเราเยอะจัง แบบมืดตึ๊บเลยวะ โอ้
すべてを捨てても守らなければならないものがある。行くぞ。蒼天に立て、氷輪丸。
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
お前の負けだ。
Double kill.
ได้อยู่ แต่เลือดเรานี่แบบไม่ค่อยน่าจะไหวเท่าไหร่ ได้อยู่เขาไม่กันให้เขาไม่ดัน
しょうがねえな、下がってろ。俺のすべきことは、憎しみで刀を振ることじゃねえ。
โอ้โห
Enemy onslaught.
Enemy double kill.
โอ้โห
大グレン氷輪丸。
ไม่ถึงไง มันชอบกดท่าสองแล้วไม่กระโดดให้อ่ะไอ้ท่าสองของไบร์ทเนี่ยมีปัญหาเลยเกินเวลาติดขืนเนี่ยคือเมื่อกี้ถ้ามันโดดไปถึงตัวยังไงก็ได้นะช็อตเมื่อกี้
こうなることは分かってたはずだろう。
มันตีระยะไกลให้แทนอะงง
容赦はしねえぞ。よし、
รีบกันกลางกลางแตก
いいぞ。
ทันไป
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
仰天にいたせ、氷輪丸。
ตัวมันวิ่งไวจังวะนะ
容赦はしねえぞ。
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับเพื่อน
しょうがないな、下がってろ。
ไม่ต้องตายแทนเรา
Dominating.
มันซีนอารมณ์เกินไปหรือเปล่า
全てを捨てても守らなければならないものが。
เราจะไม่ให้เพื่อนตายฟรีเราจะรีบวิ่งไปฟาร์มต่อเพื่อน
よし、いいぞ。
แต่เมื่อกี้นี่กิลเดอร์นี่เห็นเอาไป10กะโหลก คุณช็อปเมื่อกี้จะได้มูหลาดแล้วแบบมันตีไม่ถึงไงคิดเดียวไง
行くぞ。よし、いいぞ。
ฟอร์เรนก็รวยๆนะตอนนี้ เอาทรายเรายึดได้จากแท็บนะมีแท็บยึดให้
こうなることは分かってたはずだろう。
อีดากันมันเนี่ย รักไก่แล้วกัน เพื่อน
しょうがないな、下がって氷結して全ての機能を停止させる。
โอเค ในเมื่อ
全ての空が俺の支配下だ。
ไม่มาเปิดแบบเราก็จะใช้ vision ให้เป็นประโยชน์นะ
行くぞ。
Your tower has been destroyed.
容赦はしねえぞ。
โอ้โห shutdown 800รวยอะไรขนาดนั้นลูก
よし、いいぞ。
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
よし、いいぞ。
ไปรีบไปบวกกันเนี่ย
On my way!
เรียบร้อย ลาก่อน
Onslaught.
しょうがねえな、下がってろ。
Your team has destroyed a tower.
しょうがねえな、下がってろ。行くぞ。
An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โห ไม่รอด
Your team has destroyed a tower.
แตก
Shut down.
เกือบได้ใช่ไหม โดนตันในป้อมนานไปหน่อย
しょうがねえな、下が って
You have defeated an enemy.
มาละ มาเก็บงาน
Double kill.
容赦はしねえぞ。よし、いいぞ。よし、いいぞ。
Your tower has been destroyed.
ねばならないものがある。行くぞ。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
当然 の結果だな。
หมดที่
Ultimate!
จบไปเลยเนี่ยจริงๆ
容赦はしねえぞ。
Double kill!
行くぞ。挽回大グレン氷輪丸。
An enemy has been defeated. Onslaught!
โอเค โอ้โหตายกะ
バカな。
Your team has destroyed a tower.
しょうが ねえな。一旦戻る。
โอเค สวยงามตัดท้องเรื่อง
Victory!
日番谷藤四郎。
33% นะมันเป็นตัวที่เล่นแล้วได้เปอร์เซ็นต์ damage เยอะมากไม่รู้เพราะอะไรนะดอยเล่นมาทีไรมัน30 up ตลอดเลยไม่ว่าจะเล่นเกมแบบนำเกมแบบทรงหรือเกมตามมันก็จะเหมือนจะทำ damage ได้เยอะตลอดเนื่องจากดอยรู้สึกว่าตอนจังหวะที่มันแบบเปิด ulti อะไรเงี้ยมันได้ตีแน่นอนไงมันมี3วิให้ตีแน่ๆถ้าไม่โดน stun นานๆนะเพราะงั้นยังไงก็มี damage แน่นอนแต่ว่าข้อเสียคือมันแบบบางครั้งมันก็ไม่สามารถรอดตายมาได้เพราะว่าแบบ โดน damage แล้วมันแบบเลือดหมดอะไรเงี้ยมันแบบฆ่าเขาไม่ทันอะไรเงี้ยอาจจะตายใน fight อะไรหรือว่าลึกไปอะไรเงี้ยประมาณนี้สำหรับไบรท์นะครับครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ไบรท์ในวันนี้นะอย่างโทชิโร่นะฮะครับสำหรับ skin นี้ก็เป็น skin ที่ค่อนข้างสวยมากนะดอนมองว่าเอฟเฟกต์อะไรค่อนข้างดีนะมีทั้งท่า warp นะท่าตีอะไรเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบแนวอนิเมะหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะ skin นี้ก็น่าจับจองมากแต่ว่าราคาเนี่ยบอกเลยว่าแรงแบบแรงนะแรงมากนะราคาแรงมากนะ 8,000 ปอนด์ที่ดอยโดนไปก็บางคนอาจจะดวงดีกว่านั้นก็ได้นะแต่คนนะไอ้ดอยพูดไว้สำหรับคนที่โดนแบบเกลือๆแล้วกันนะก็ประมาณ 8,000 ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับไบใน meta นี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับมันเป็นตัวที่มีความสามารถในการสู้กับพวกตัว burst burst ทั้งหลายเนื่องจากตัวมันไม่ได้กลัวแบบคนที่แรงกว่าครับมันกลัวคนที่แบบว่าพลิ้วพลิ้วไปพลิ้วมาอย่างเช่นพวกมูลาดนาคอสอะไรเงี้ยที่แบบว่าเข้ามาตอดมันแล้วก็ออกหรือโดน poke ก่อนเข้า fight เนี่ยมันทำให้ไบไม่สามารถเข้า fight ได้นะอะไรประมาณนี้มันกลัวพวกนั้นมากกว่ากลัวแบบมันไม่ค่อยกลัว assassin ด้วยกันเนื่องจากมันสามารถต่อสู้ carry ก็ได้สู้ assassin ด้วยกันก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยชอบตัวที่ poke ระยะไกลหรือมีซีซีเยอะนะสำหรับไบก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราดับมาถูกตาถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไบนะครับครับกันในเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน